สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ₺าเพลิน OFFICIAL ครับตอนนี้ คนกำลังไปไถนาแล้วครับพี่น้องครับ ของแท้ของแท้ ไถใส่มา ยายมีคันโยบ่นี่ อยู่หลังรถแล้วไปแล้วพี่น้อง สุดยอดการไถนา ถ้าบ่ได้ น้าออดกะน้าผมนี่แหละ นาก็บ่แล้วพี่น้องครับ มื้ออื่นก็สิจ้างคนมาดำนาเลยมื้ออื่น ตอนนี้ก็ฝนตกรินๆ แต่ว่าทางพุ่นโอ้บ่รินแล้วมันอันนี้เอ้าทางพุ่น ต้นไม้หักติต้นไม้ล้มติ โอ้น้ำท่วมแล้วตรงนั้นนะครับ ต้นไม้ล่ม อุปสรรคในการไถนาก็หลากหลายเด้อพี่น้องจักมันหยัง คันโยก็บ่ได้มานำโอ้ย ไถแล้วพี่น้องไถแล้ว สุดยอดครับ น้ำ ฝนตกพอดี บ้านเฮาของแท้เด้พี่น้องบ้านเฮา ก็แบบนี้แหละอยู่แบบง่ายๆ เฮ็ดนาอั่นนานำหมู่นี้ก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ แต่เก่าผมก็เป็นเด็กน้อยก็ เราบ่มีรายได้เนาะ บ่มีรายได้เราก็ได้แต่ออกแรง แรงกายเรา ออกกำลัง พอแต่เราใหญ่เรามาเรามี รายได้แหน่เราก็นี่ล่ะ ได้เอามาจ้าง อันนั้นอันนี้ นี่แหละครับ ก็ได้นานี่แหละ เพิ่นเฮ็ดให้ โอ้ นามีทั้งหมด 23 ไร่แม่นบ่ยาย นาอยู่นี่มีจักไร่ 23 21 ไร่บ่ ฮะ อ๋อ 21 ไร่ 21 ไร่ ถ้าหม่องดำนาก็พอแฮงละหลายคัก จนเฮ็ดบ่หวาดบ่ไหว เพราะว่าไถเฮือนก็บ่มีผู้ใดเป็นตัวตั้งตัวตี ก็มีแต่น้านี่แหละ พอได้ไถได้อันนี้แหน่ เพราะว่าเพิ่นต้องฟ้าวไถ ฟ้าวไถในช่วงที่ฝนมันตก พอตกมาแล้วสองมื้อต่อกัน มื้อเช้านี่แดดออกอยู่ แล้วก็มาตกใหม่ยามบ่ายนี่ล่ะ มื้ออื่นก็สิได้จ้างคนงานมาดำนา แล้วก็หลกกล้า ตอนนี้ก็น้า เอ้ย ป้าหลกกล้าอยู่ ป้าหลกกล้าอยู่นั่น เดี๋ยวยามมื้อแลงก็สิพายายไปหา ครับ เอามาจ้างคนงานมาดำนามื้ออื่น ผมอยากให้มันเสร็จเร็วๆ นะครับ แล้วเร็วก็สบาย บ่ต้องคิดยากนำไฮ่นำนาอีก ผมก็สิได้ไปซ้อมอย่างมีความสุข วันที่ 25 เราก็พาน้องเบียร์ไปซ้อมแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์กำลังซ้อมอยู่ ซ้อมใส่กันอยู่นั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้สองเซต ทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์ ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงใส่กันอยู่นั่นล่ะ งานมินิคอนเสิร์ตบ่ได้ไปนะครับพี่น้อง บ่ได้ไป มื้อนี้เพิ่นเอิ้นซ้อมหลังบ่ได้ไป บอกอาจารย์ใหญ่ไปแล้วว่า ผมคายากนำนาอยู่ ถ้าเฮ็ดนาแล้วมันก็ อย่างน้อยมันก็แล้วเนาะ มันก็บ่ได้คิดอันนั้นอันนี้เยอะแยะ นี่ล่ะ นี่ครับ การไถนา มาอัปเดตพี่น้องไปเรื่อยๆครับอัปเดตไปเรื่อยๆพรุ่งนี้ก็จะอัปเดต การดำนาให้พี่น้องเมืองนะฮะการดำนา เมืองก่อนว่าสิได้คนงานจักคน กับพี่น้องกันนี่ละ พี่น้องกัน ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่มา จุ่มมาร่วมกัน ฝนตกบรรยากาศดีครับช่วงนี้ครับ เราก็สุดยอดข้างหน้าก็ได้ ผมเคยไถรถไถนี่แหละพี่น้องให้หนึ่งเกือบตาย พอมันสะเทือนมันสั่น เกือบบ่ยังเป็นคนมือนั่นโอ้ย บ่มีแฮงหอดถือรถไถมันแฮงเนาะรถไถเดินตามนี่ ปวดไหล่ ปวดบ่าปวดไหล่ มันสิดึงเฮามันสิจ้องเฮาถ้ากำเบรกกำมือเลี้ยวบ่ทันนี่ จบชีวิตเลยเจ้าเบรกบ่ทัน พวกนี้ต้องเชี่ยวชาญจักหน่อยครับเรื่องพวกนี้รถไถนี่ ค่อนข้างจะอันตราย ถ้าขับบ่ชินบ่เป็น เฮ็ดเบิดแล้วพี่น้องขนข้าวแก่ข้าว ลกกาดำนาเกี่ยวข้าว โอ้เร่งเคียงแล้วพี่น้องเร่งเคียงแล้ว จวดแล้วบัดนี้จวดแล้ว ปานขับรถแข่งวะ <laughs> ขอไปครับเพราะว่าหม้องนั้นมันฝนมันตกก็เลยย่างออกไปบ่ได้โทรศัพท์มันเปียก ก็เลยได้มายืนได้อยู่อั่นร่ม อยู่ใต้หลังคา สุดยอดครับ รถไถอันเคิดยังเกาะ เกียร์สองเลยนี่ เออบ่เบรกความเลย ผมเฮ็ดบ่ได้เลยนี่ปวดหลัง ของแท้ครับยังว่าโอ้พี่น้องใกล้สิแล้วล่ะบ่ทันได้พอ10 นาที เราลงมาหนึ่งหั่น นี่ครับ นี่ล่ะชีวิตชาวนา บ่มีเงินก็ได้ยากจั่งซี้ล่ะ ไปกู้เงินธนาคารมามื้อหนึ่งหั้นล่ะ พอได้มาจ้างคน <laughs> กู้เงินธนาคารมาพอได้มาจ้างคนดำนานี่ล่ะพี่น้อง หลกกล้าดำนา ทางพู้นกำลังหลกอยู่ หลกกล้า อันนี้ก็ให้เพิ่นไถท่า พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องบาส ลำเพลิน Official ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องที่มอบให้ครับ ขอบคุณครับผม พ้อกันคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผม